คุณชายแมลงสาบแล้วเรามาเตรียมตัวอาบน้ำมังกรเครากันนะครับผมสิ่งที่ต้องเตรียมคือแชมพูสำหรับสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็แปรงสีฟันที่ไม่ใช้แล้วนะครับล้างแปรงให้สะอาดแล้วก็เตรียมตัวสำหรับมังกรเคราได้เลยครับผม ก่อนจะอาบน้ำเราต้องมาแช่น้ำกินน้ำดื่มให้กับเจ้ามังกรเคราก่อนนะครับให้พวกนี้มันกินน้ำดื่มก่อนนะครับผมนี่แล้วก็แช่น้ำเข้าไปแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตากแดดไว้สักครู่หนึ่งสัก5 นาที10 นาทีเสร็จแล้วก็มาเตรียมตัวที่จะอาบน้ำในขั้นตอนต่อไปนะครับแชมพูสำหรับสัตว์เลื้อยคลานแล้วก็แปรงสีฟันก็ได้นะครับผมแล้วก็เตรียมน้ำกะละมังหรือกล่องพลาสติกนะครับใส่น้ำลงไปแบบนี้แล้วก็เทแชมพูลงไปเลยครับแล้วก็ป้ายไปที่แปรงสีฟันด้วยนะครับผมสำหรับอาบน้ำมังกรเคราแล้วก็ถูๆไถๆถูๆไถๆถูๆไถๆแบบนี้นะครับผมเน้นตรงช่วงข้างล่างเป็นพิเศษนะครับแต่จะจับยากหน่อยนะครับถ้าบางตัวยังไม่เคยอาบก็จะช่วยลดแบคทีเรีย และทำให้น้องมังกรเคราสะอาดด้วยนะครับผมถ้าจะอาบน้ำก็แนะนำมังกรเคราสำหรับ4 เดือน 5 เดือนขึ้นไปนะครับผมค่อยมาเริ่มใช้แชมพูอาบน้ำแบบนี้ครับถ้าตัวเล็กยังแค่แช่น้ำก็เพียงพอแล้วครับเจ้าตัวใหญ่นี่บางทีมันเปิดขี้เปิดอึอะไรเงี้ยก็มาทำความสะอาดเน้นถูๆไถๆถูๆไถๆเหมือนขัดจรวดแบบนี้ครับเวลาเปลี่ยนตัวก็อย่าลืมเปลี่ยนน้ำที่อาบด้วยนะครับผมเน้นช่วงล่างของมังกรเคราเป็นพิเศษด้วยนะครับผมใต้ท้องก็ถูๆไถๆถูๆไถๆเหมือนขัดจรวดเช่นเดิมครับ นี่แล้วก็ถูๆไถๆถูๆไถๆไปแบบนี้ครับพออาบน้ำเสร็จก็ไปล้างน้ำเปล่าอีกทีนึงนะครับผมแล้วก็เอาผ้ามาเช็ดให้แห้งครับให้สะอาดแล้วก็นำมาตากแดดแบบนี้ได้เลยนะครับผมนี่เคล็ดลับการอาบน้ำมังกรเคราง่ายๆที่คุณชายแมลงสาบฝากติดตามด้วยนะครับผม